ทุกคนวันนี้ป้าวินนี่จะเอารถมาตรวจสภาพนะคะ ก็มาถึงก็กรอกข้อความเลยนะคะ ว่ารถเราเบอร์อะไร เลขทะเบียนรถอย่างไร ป้าวินนี่เอารถมาตรวจเช็คสภาพรถนะคะ จะขับต่อไปไม่ได้นะคะ ถ้าเขาไม่ผ่านจุดนี้นะคะ เราเอาไปให้ที่อื่นซ่อมมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังมาผ่านจุดนี้ก่อน เขาก็เอากุญแจของเราไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะขับเข้ามาเอง และนี่ก็คือสถานที่ของเขาเนาะ แล้วเขาก็มีที่สำรองให้คนนั่งนะคะ ป้าวินนี่มาได้เวลาเกือบสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็มีกาแฟให้ด้วยนะคะทุกคน เขาขับรถป้าเข้ามาแล้วอยู่ตรงนู้นนะคะ ดูซิว่าจะผ่านไหมลุ้นเต็มที่เลยนะคะ ท่าทางมันจะไปไม่สวยนะคะทุกๆคน <laughs> เขาบอกว่ารถมัน เครื่องมัน สตาร์ทของมันเองยังไงไม่เข้าใจ ทุกคนคิดดูสิ ไม่ผ่านนะรถป้าวินนี่ อย่างที่คิดไว้พอดีเลย เขาบอกว่ารถป้าวินนี่ อยู่ดีๆก็บางทีก็ กอซ่าคือเขาเรียกอะไรอะ คันเร่งของมันไปสูงมากเลยนะ ยุ่งเลย ต้องไปให้อู่เขาดูอีกแล้ว วันนี้ป้าวินนี่เอารถมาตรวจเช็คสภาพรอบที่2นะคะ รอบแรกไม่ผ่านนะคะ นี่เลยก็เข้ามาเลยนะคะ เขาเปิดไว้แล้ว